สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ลุงเป๊าะพามาเที่ยว ตลาดน้ำปีกานะครับ วันนี้ช่องลุงเป๊าะ on the go นะครับ พามาเที่ยวตลาดน้ำปีกา มาดูกันครับว่าขายอะไรบ้างเป็นของโบราณนะครับ แวะเข้ามาเที่ยวนะครับอยู่เส้นทางบางบ่อนะครับ ในวัดหลวงปู่ปานประสิทธิ์นะครับ จะมีของขายนะครับที่ตลาดน้ำปีกานะครับ มาแวะมาเที่ยวนะครับ ด้านข้างก็จะเป็น ริมคลองนะครับ ตลาดน้ำนี่ติดตั้งตั้งอยู่ริมคลองก็ อากาศค่อนข้างเย็นสบายนะครับมา ซื้อของ อาหารแล้วก็นั่งกินด้าน ข้างๆคลองนะครับ ค่อนข้างจะเย็นสดชื่นนะครับ ตลาดน้ำปีกานะครับหลวงพ่อปานองค์ใหญ่ ไปดูกันครับมีอะไรขายบ้าง หมูสะเต๊ะนะครับ โอ้นี่กุ้งหวาน กุ้งหวานนี่ห้าสิบห้าบาทถุงละห้าสิบห้าบาทนะครับเพื่อนๆ ขนมนะครับเป็นวุ้น ตะโก้นะครับอันนี้ตะโก้ ขนมหวานก็มีนะครับเพื่อน ขนมหวาน น้ำแข็งใส นะครับ นี่ ฝั่งนี้ขนมครกนะฮะขนมครกโบราณ นะฮะ โอ้โหนี่เดือดๆเลยฮะเนี่ยเดือดๆเลย ใหม่ๆครับเนี่ยร้อนๆนะฮะเนี่ย นะครับมาแวะเที่ยวตลาดน้ำปีกานะครับ ขนมครกโบราณนะครับมี อืมน่ากินครับเนี่ย กล่องละยี่สิบบาทนะครับเพื่อนๆ อืม อืม อันนี้ข้าวโพด ไปครับไปดูต่อ
จ๋าอะไรดี
ขนมจีนน้ำพริก
นี่ค่ะ
อืม
ทานนี่ไหมจ๊ะ
อ่าอย่าง
นี่จ๋าอันนี้แกงเนื้อจ้ะ
โอ้นี่
แกงเนื้อจ้า
แกงเนื้อนะครับ
ใช่
อืม
ใครชอบเนื้อ
อ๋อสายเนื้อมาทางนี้เลย
จ้ะอย่างนี้เลย
<laughs> สายเนื้อมาทางนี้ครับ
อันนี้หม้อที่สอง
นะฮะโอ้ขายดีมากนะครับเนี่ย
หมดไปแล้วจ้ะ
ครับ
เดินชมได้
ครับขอบ
ของ
<laughs> ขอบคุณครับ อืมของหมดเร็วนะครับ ไก่ย่างนะครับ ตัวใหญ่นะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับตามไซส์ปีกนี่ก็แปดสิบบาท ตามขนาดนะครับเจ็ดสิบบาท ยี่สิบห้าบาทนี่หมดแล้วนะครับ ย่างใหม่ๆนะครับเพื่อนๆ สาคูนี่หมดนะครับสาคูเกลี้ยงนะครับไม่มีเหลือ เรามีขนมต้มนะครับ โอ้นี่ไส้เผือก ขนมไส้เผือกนี่ห้าบาทขนม เทียนเค็มสายบัวนะครับ ฟักทอง ซื้อไปครับก็ทานนั่งข้างล่างนะครับข้างๆ มีขนม โบราณ นี่เด็กๆนี่ชอบไหมครับเนี่ย เข้าไปใกล้ครับเสียงเพลง ครับก็ที่ตลาดปีกานะครับก็ จะมีอาหารขายนะครับแต่วันนี้ดูแล้วน่าจะ ไม่มากเท่าไหร่นะครับ ก็ซื้อเสร็จแล้วก็มาทานด้านล่างกันนะครับข้างๆ แวะซื้อได้นะครับที่ตลาดน้ำปีกานะครับหลวง ปู่ปานประสิทธิ์นะครับเพื่อนๆ ด้านข้างก็จะ วิวริมบ่อนะครับพาลูกพาหลานนะครับ มาเที่ยวเล่นให้อาหารปลานะครับ ร่มรื่นนะครับอากาศ เย็นๆ ก็อยู่ตอนนี้ช่วงบ่ายโมงนะครับบ่ายโมง มาไหว้พระมาเที่ยวตลาด ด้านข้างนะครับ มาให้อาหารปลาพักผ่อนหย่อนใจนะครับ ก็วันนี้บริเวณตลาดน้ำนะครับ ของก็ขายที่วันนี้ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ใครมาเที่ยวบางบ่อนะครับ มาเที่ยวตลาดน้ำปีกานะครับเพื่อนๆนะครับ ที่ติด อยู่ในวัด หลวงปู่ปานนะครับ วันนี้ลุงช่องลุงเป๊าะ on the go นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับรีวิวเที่ยววัด ปีกกาตลาดน้ำปีกกานะครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้ลุงเป๊าะขอตัวลาไปก่อนนะครับกับช่องลุงเป๊าะ on the go นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ